ตอนแรกพี่ชวนผมฟัง sub สองตัว
สองตัว
ผมก็คิดโอ้ยมันตูมตามไปขนาดนั้นนะ
ใช่คุณชัยวัฒน์ก็คิดว่ามันจะตูมตามไงแต่ด้วย
ใช่แล้วมันจะกบกลางแหลม
ไม่ครับด้วยระบบ ที่เราทำเนี่ย
อืม
ที่เราทำที่ขึ้นกราฟที่อะไรทำให้ดูเนี่ย มันกลายเป็นว่า มันเติมเต็ม สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหา ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยครับ
พี่รู้ไหมว่าเพราะอะไรมันดีขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
มีมาตรฐาน ใช้สินค้าใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพ
ครับ
เลือกและจูนอย่างมีมาตรฐานใช้สินค้ามีคุณภาพเสียงมันก็ลงตัวสิครับ
ครับ คือ ผมอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วย้อนหลัง นั่นเป็นเพราะว่าเดิมแต่ก่อนผมก็คือผมจะไปบอกลูกค้าโดยที่ผมไม่ได้เทสระบบ ผมก็ไม่มั่นใจที่จะตอบ เพราะวันหนึ่งสิ่งที่เราพูดไป ถ้ามันผิด
สวยเลย
ใช่ครับ มันก็จะเป็นแรงต้าน แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันถูกต้อง ผมก็อยากจะนำเสนอ เพราะว่าอย่างที่บอก Sonus Faber เนี่ยเขาก็เกิดมาจากลำโพงเล็ก
ครับใช่
คือ Concertino เมื่อ 30 ปีที่แล้วเขาก็โด่งดังมาก
ใช่
แล้ว bookshelf ตัวใหญ่ที่ว่าเป็นตำนานของเขาก็คือตัว Extrema ก่อนที่เขาจะมาทำลำโพงเป็น
ครับ
For Standing ซึ่งในสมัยนั้นมันก็เรื่องของการเล่นซับวูเฟอร์มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควร เพราะว่าเรื่องของความเข้าใจ นะครับ
ผมว่านักเล่นส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจนะ
ไม่เข้าใจ
เขายังคิดว่าเสริมซับวูฟเฟอร์ให้ทุ้มมากขึ้น
ครับ
แล้วมันฟังเอ้ยโอ้โหฟัง sub แบบ 2ตัวแบบสเตอริโอนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่แบบเสริมแบบ mono นะแล้วทุ้มไม่มากขึ้นกว่ากลางแหลมเหรอไม่ใช่เลย
ใช่ครับ
Concertino เสียงที่คุณรักยังไงยังเป็นแบบนั้นเลย
ยังเป็นแบบนั้น
เพียงแต่สาวเจ้าเนี่ยเต็มห้องมากขึ้น
ใช่
เหมือน เวทีเสียงด้านหลังเนี่ยมันขยายและมันมีความแน่นมากขึ้น
ถูกครับ
โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแกนหลักของเสียงเขาเลย
ด้วยครับ ด้วยวิวัฒนาการในเรื่องของการผลิตในเรื่องของเทคโนโลยี วันนี้ผมกล้านำเสนอแล้วว่า ลูกค้าควรจะมีซับวูฟเฟอร์ ในระบบสเตอริโอ
แล้วตอนที่พี่ลองให้ผมตัวเดียวสองตัว
ครับ
ผมคิดที่จริงเพิ่มซับวูฟเฟอร์เนี่ย
ครับ
ตัวเดียวแบบ mono ก็พอแล้ว
ใช่
แต่พอพี่ลองให้ผมเห็นว่า sub สเตอริโอเป็นยังไง มันเหมือนเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปมันทำให้ทุ้มเนี่ยมันมีความ ราบลื่นขึ้นในความแตกต่างของน้ำหนักเสียง
ใช่ ก็คือคำว่าใช่ของผมคือตัวเดียว สรุปแล้วคือใช่ก็คือต้องใช้2ตัว <laughs> ถึงจะเต็ม
เล่น sub มาได้แต่เล่นให้ถูกนะ
ได้ครับ ถูกครับ
เล่นให้เข้าใจ
ถูกครับ
เล่นให้เป็น
ถูกครับ
เล่นให้แบบมีหลักการหน่อย
จริงๆวันนี้นั่งคุยกัน ใช้เวลาพอสมควรนะ
อือฮึครับผม
ปกติเราก็คุยกันสั้นๆไม่ได้ยาวมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าผมอยากจะพูดในเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวของผม
อือฮึ
พูดถึงในมุมของผมอะ
ครับ
การเล่น sub เมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็ มีบางท่านเล่น บางท่านก็ไม่เล่น
อืมเขากลัวว่าทุ้มมันจะเกอะ
ใช่ครับต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ยังคลางแคลงใจยังกลัวอยู่ในเรื่องของการซับวูเฟอร์
ครับ
วันนี้ ผมอยากจะบอกว่าถ้าลูกค้า ของ KS Sun ที่เล่นเครื่องเสียง McIntosh Sonus หรือ Oryzer หรือ Pass Lab หรือ EMM Lab แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าต้องการเพิ่ม sub แล้วยังมีความรู้สึกกังวล
คือยังไม่เห็นภาพยังไม่ได้ยินเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เอางี้กัน
อ่ะ
ติดต่อทางเรามา
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ออนไลน์แล้วแต่ติดต่อมา
ครับ
เราจะไป test ระบบให้
ให้ฟังกันเลยด้วยหูท่านเองว่ามันมีความแตกต่างยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดนะ
ใช่ครับ ด้วยเทคโนโลยี ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเรา
ครับ
เราเชื่อว่าเราไปทำระบบให้คุณแล้วคุณจะพอใจ
ผมเชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
พี่ยก sub ไปพี่ไม่ได้ยก sub กลับ
แน่นอนฮะ
โอเค
นี่แหละครับ
พี่ชิดครับถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็นักเล่นเนี่ยชื่นชอบคลิปของเราต้องจะทำยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องกดไลค์ นะครับแล้วก็ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้
ก็ต้องกด
ติดตาม นะครับแล้วก็ถ้าท่านต้องการ
แชร์
แชร์ ข่าวสารดีๆแบบนี้ สามารถที่จะกดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านได้
อ๋อ
นะครับเพื่อ
เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปดีๆออกมา
ใช่ครับเพื่อขวัญและกำลังใจของ KS Sun ด้วย
ขอบคุณพี่ชิดมากครับ
สวัสดีครับ